ห้ายี่สิบหก
ว่าไงนะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ทายว่าอายุครูยี่ห้ายี่หกหรอ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละ ถูก
เป็นไงคุณทายถูกใช่ไหม
ถูกยอดเยี่ยมมากเธอว่าครูอายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ๋อ
อ่ะยังหนูอ่ะ
อ่ายี่ห้าค่ะ
เลิศเลิศที่สุด รู้ไหมว่ายี่ห้าคือเพิ่งเรียนจบ
กูสามสิบแล้วใช่ไหม
เวียทำไมแรงขนาดนี้ มันพูดจาแรงเกินไปหรือเปล่า เด็กๆพี่เขาว่าคุณครูอายุสามสิบพี่การน่ะ พี่การน่ะ พี่การ อันนี้ถ่ายเล่นหรือว่าถ่ายจริง
ใช่จริง
ก็ศูนย์นะเจ็บปวดมากอ่ะแล้วถ้างั้นคุณครูส้มโออายุเท่าไหร่
ยี่แปด
แล้วคุณครูส้มโออายุเท่าไหร่ถ้างั้น
ยี่สิบเก้าใช่ไหม
ก็คือคุณครูอายุเยอะกว่าคุณครูส้มโอเหรอ
ไม่รู้ค่ะสามสิบเอ็ดละ
คุณส้มโอไม่ใช่เลขผี
เตรียมตัวไปขอตังค่าขนมกับคุณครูส้มโอเลย
ไม่ค่ะคุณครูอายุ